ไม่มีคำลา สแน็ก อัจฉรีย์รองอันดับสามมิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสาม ร่ำไห้แทบขาดใจ หลังสูญเสียพี่ชายกระทันหันเผยสาเหตุการชีวิต แฟนนางงามต่างส่งกำลังใจให้สแน็ก อัจฉรีย์กันอย่างท่วมท้น หลังเจ้าตัวสูญเสียพี่ชายกระทันหัน เป็นการจากไปอย่างไม่ได้บอกลากันได้โพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ของสแน็ก อัจฉรีย์ได้เขียนไว้ว่า ขอให้ไม่ใช่เรื่องจริง และกลับมาก่อนได้ไหม ซึ่งสาเหตุของการเสียชีวิตกระทันหันของพี่ชายมาจากภาวะปอดติดเชื้อเฉียบพลัน ทั้งนี้นทพี่ชายของสแน็คถือว่ามีบทบาทเป็นอย่างมาก ในการผลักดันน้องสาวอย่างเต็มที่เข้าสู่เวทีนางงาม จนประสบความสำเร็จ